สวัสดีครับ พบกับผมโอมนะครับ จากเพจโอมชอบไม้น้ำ วันนี้นะครับส่งงานไฟลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นไฟ Multi RGB นะครับ เจ็ดแถวนะครับ สามสิบหก นิ้ว นะครับ ไฟตัวนี้นะครับ ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตร ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วัตต์นะครับ ชิปทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ชิปนะครับ Power Switching นะครับที่เราเลือกใช้นะครับ จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ครับ มาดูวิธีการประกอบไฟนะครับ จะมีแจ็คกันน้ำนะครับ เรานำแจ็คกันน้ำนะครับ จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ เราประกบลงไปนะครับ เราก็ใช้เกลียวนะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนปิดนะครับ ดันเข้าไปให้สนิทนะครับ ส่วนสายไฟนะครับ ด้านหลัง power switching ทางเรามีการต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสายที่มาจาก สายที่มาจากปลั๊กไฟนะครับ จะเข้า เป็นตัว L กับตัว N นะครับ ด้านซ้ายมือ ส่วนสองเส้นนี้นะครับ สีแดงก็คือจะเป็นสายไฟ จะลากเข้าสู่แจ็คตัวนี้ ลองมาเทสไฟนะครับ สว่างมากครับผม ครับ ชิปติดทุกดวงนะครับ ตัววัสดุนะครับ โคมตัวนี้จะมีฮีทซิงค์ด้านบนนะครับ ระบายความร้อนได้ดี เพื่อนๆดูกลีบนะครับ พวกนี้ เพราะว่าไฟพวกนี้จะมีความร้อนค่อนข้างสูง แผงพวกนี้จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วในชุดนี้นะครับจะมีแถมนะครับ สายสลิงนะครับ เอาไว้ห้อย ถ้าใครมีขาแขวนนะครับ ก็สามารถที่จะแขวนได้ ถ้าใครไม่มีแขวนนะครับ เราจะมีขานะครับ สามารถที่จะครอบกับตู้ได้เลยครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวเตรียมจะส่งพรุ่งนี้นะครับสำหรับโคมไฟ สามสิบหก นิ้ว Multi RGB เจ็ดแถวครับ ขอบคุณครับ